ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์คืนความยุติธรรมในสังคม พร้อมครอบครัวของนางสาวนิติยาพรศรีสไลหรือว่าหงขาวนักมวยหญิงชื่อดังพากันเดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อร้องกองปราบนายสุริยันศรีสไลผู้เป็นบิดาของนางสาวนิติยาพรศรีสไลหรือว่าน้องแนนนักมวยหญิงฉายาหงขาวมราชภัฏจอมบึงและนางสาวปริยาพรศรีสไลผู้เป็นพี่สาวพร้อมด้วยทนายความได้นำหลักฐานภาพถ่ายแชทข้อความสนทนาที่อ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งในข้อความที่มีการติดต่อระหว่างผู้ต้องสงสัยกับผู้เสียชีวิตไปยื่นขอให้ทางตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการกองปราบปรามตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากครอบครัวยังพากันติดใจปมการเสียชีวิตของน้องแนนที่ว่าผูกคอเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำอยู่กับประตูห้องพักภายในห้องเช่าที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกลางดึกคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาและยังพบว่ามีทรัพย์สินสูญหายไปจากที่เกิดเหตุด้วยผู้เป็นพ่อนายสุริยันก็เปิดเผยว่าคงติดใจในปมการเสียชีวิตในหลายประเด็นของลูกสาวทั้งเรื่องร่องรอยบาดแผลที่บริเวณคอคล้ายกับถูกรัดคอในจุดที่ต่ำกว่าปกติลักษณะการพันเชือกรัดคอไม่พบเครื่อง ไอแพด อุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่หายไปจากจุดที่เกิดเหตุรวมถึงเรื่องที่มีคนตามวนเวียนลูกสาวที่เข้ามาตีสนิทเพื่อทักเรื่องดวงชะตาซึ่งก็เคยบุกเข้าไปหาถึงในมหาวิทยาลัยมาแล้วด้านนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความก็บอกว่าตอนนี้ยังมีหลักฐานไม่มากมีเพียงภาพถ่ายที่เป็นการสนทนามาขอให้ทางตำรวจช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากทางครอบครัวผู้เสียชีวิตมีประเด็นติดใจสงสัยและเรื่องนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากแพทย์นิติเวชให้ลองตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยในวันต่อไปทางครอบครัวก็จะไปทำพิธีเชิญวิญญาณผู้เสียชีวิตเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและขอดูหลักฐานที่มีการรวบรวมได้ในคดีนี้เพื่อนำไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไป
ศีรษะ
อืมหมอเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นแผลหลังจากการตายแล้ว หมอที่ราชบุรี
ที่ขามีด้วยนะแต่ไม่ได้ถ่ายมา
มันเป็นมันบวมไหมนะเห็นไหมดูดีๆเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกหมอ หมอบอกว่าเป็นแผลที่เกิดจากหลังการเสียชีวิตตอนแรกตอนแรกหนูก็คิดว่ามันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้เพราะว่าลักษณะหัวน้องอยู่ตรงนี้
หมอก็ถูกเลย อืม
ถ้ามันมีเหล็กอยู่ตรงตรงที่หัวน้องอ่ะอาจจะอาจจะโดนเหล็กแต่นี่ไม่รู้ว่าโดนอะไร
มันบวมมันตายไปหมดเลย